สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันในคลิปที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูมัดจะมาพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมัดให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพสีที่เหมือนกันค่ะ สีแรกเลยคือสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีฟ้า ต่อมาค่ะ สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีชมพู สีส้ม และสีดำค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ไปมองทางด้านฝั่งขวามือเลย ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่หากันค่ะ ตัวอย่างเช่น สีฟ้า โยงมาหาสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทุกสีเลยนะคะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ คุณครูมัดให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพ และเงาภาพสัตว์ที่เหมือนกันค่ะ คุณครูมัดกำหนดภาพสัตว์มาให้ 4 ตัว มีตัวอะไรบ้างคะ ตัวที่ 1 เลย กระต่าย ตัวที่ 2 วัว ตัวที่ 3 สุนัข และตัวที่ 4 แกะค่ะ และทางด้านขวามือเป็นเงาของสัตว์ทั้ง 4 ตัวนะคะ เด็กๆคิดว่าตัวไหนเหมือนกัน ให้โยงเส้นหากันแบบนี้ค่ะ ลองไปทำดูของภาพเงาของสัตว์ทั้ง 3 ตัวที่เหลือนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ทางด้านซ้ายมือให้กับคุณครูมัดด้วยนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ